ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
เอาก่อนอื่นก็สวัสดีครับน้องฟิวครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ซื้อน้องฟิวมันบ่ครับ
น้องฟิวครับ
น้องฟิว
ครับผม
ครับผม
ได้ยินคุณแม่ว่าน้องกาฟิวนี่แม่น ว่าฝันแล้วว่าสั่นงวดนี่
ครับ
แต่ว่าน้องเคยมาบวชอยู่วัดบ่ลูก
บ่ได้บวชครับเป็นอัน สังกะรีไหมครับ
อ๋อสังฆล
สังกะรีวัด
ี
พระอาจารย์ผู้โลกเพิ่นตายนะครับ มาพายามเสาร์น้ำเพิ่นครับ
ครับ
จ้ะ
เอาบิณฑบาตน้ำเพลินตอนเช้าครับ
แม่นครับ
บัดนี้ได้ยินข่าวว่า น้องกาฟิวนี่ แม่นว่าสั่น แม่นนี่ได้เลขมาแต่จังไหนลูก
ได้ฝันแน่ครับแล้วก็มาลูบเอาอยู่แม่ตะเคียนครับ
โอ้แม่ตะเคียนนี่เสร็จ
อยู่ไสล่ะลูก
อยู่ข้างๆครับ
โอ้เจ้าของทางเป็นลักษณะขอนแม่ตะเคียนบ่ครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้มีขอนแม่ตะเคียนน้ำอยู่นี่มาได้
ทั้งฝันทั้งมาขอน้ำแม่ตะเคียน
ครับส่วนมากที่ฝันครับ
อ๋อ มาที่งวดนี่ฝันเราไปละลูก
ครับฝันอยู่ครับ
ฝันแล้ว
<laughs>
<laughs>
กับเป็นแนวทาง
ฝันหวานได้ละลูกหลาบอกเพิ่นได้เด้อ
ครับ
เอาสอนความฝันสู่ฟังนะ
เออ ถือว่าหลายงวดแล้วเด้นี่เออ
จ้ะ
เราความฝันอันงวดก่อนนี่น้ำแน่ลูก
งวด58นะแม่ลูกก็จังได้ยินว่าแม่นแท้
งวด 58เอาจ้อๆนะครับ
งวด58ผมมารูปอยู่นี่ก่อนแล้วผมเห็น
อืม อืม อืม
เลข
ครับ
อืม
58แล้วผมได้ให้แม่เพิ่นไปอั่น ซื้อเลขมาเสี่ยงเบิ่ง
ครับ
ครับ
บัดที่นี่ ตกแรงมาย่ำคืนเนาะ ผมก็ฝัน ว่าได้กินลาบ บัดที่นี่แม่ค้าเพิ่นก็ปาดเนี่ยให้สองตอน
อืม อืม
บัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าเอาไปกินบ้านเด้อว่าซั่น ผมก็เลยเอาใส่ถุงกลับไปกินบ้านครับ
ครับ
อืม
กับฝันเกี่ยวอัน เฮียนผู้อยู่ในบ้านครับว่าได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเฮียนเพิ่น
ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้กินสองถ้วยก็เลยถามมาเลขที่เพิ่น58ครับ
โอ้ยแม่นมาก
โอ้ ย
แม่นคัก
ป้า
ตรงๆเลยเนาะ
ตรงๆไม่ได้กลับ
อ่า
ปาน
เป็นโชคดีเมื่อนี้ได้มาพอน้องเนาะจ้ะ
บ่ธรรมดา
อ่า
เอาบานนี้งวดนี้เป็นยังไงก็ลูกบานนี้ หลังจาก
สองคืนวังหันนี่ ผมฝัน อันผมฝันนั่นปู่ผู้เพิ่นถือเอาไปเนาะอยู่นี่
ครับ
ปู่พญานาค ไปเข้าฝันคนในบ้าน ว่าอั่นผู้ใดมาเอากายหยาบกูไป สูคือบ่พากันเบิ่ง สูให้เขามาลักเอาเฮ็ดหยังเพิ่นว่าจังซี่ครับ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ชี้หน้าผู้ เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะว่าสูคือบ่เบิ่งมึงอยู่นี่ บัดนี้ก่อนเราสิไปก่อนปู่เพิ่นสิออก เพิ่นก็ว่ากูได้50ปีว่าซั่นครับแล้วก็ออกเลยครับ
อืม
50 ปี
ว่ากูได้50 ปีแล้วก็หงายหลังเลย
หงายหลังเลยที
ครับผม
งวดก่อนได้58งวดนี้ได้50 ปี
50
50พี่น้อง
ครับ บัดที่นี่ ผมขึ้นวังหันนี่ ผมขี่มาแตหน้ากับพ่อขี่รถ ขึ้นมา ผมเห็นพระอาจารย์สัตว์ไส้เพิ่นยืนอยู่หม่องเผาเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ผมได้ขี่รถไก่กับพ่อก็เลยยิ้มใส่เพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยห้องบอกว่า อย่าลืมเด้อ11ว่าซั่น
โอ้ยยังไงล่ะบัดนี้
ยังบ่ได้กลับ
บ่ต้องกลับเลย
หันมามันก็ยิ้มใส่เพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ยิ้มใส่กับขี่รถขึ้นไปบ้านเลยครับ
ครับ
เพิ่นว่าตาฟิวอย่าลืมเด้อ11แล้วก็วางสิครับ
เพิ่นเสียแล้วมันบ่ลูกเนี่ย
นั่นล่ะผู้นั่นล่ะองค์นั่นล่ะ
โอ้อาจารย์ที่ไปน้ำเฮามันบ่
องค์ธาตุนั่นล่ะ
โอ้ธาตุโอ้ธาตุ
ธาตุธาตุนั่นล่ะ
เสีย
ธาตุเพิ่นนั่นล่ะ
เพิ่นได้51 ปีตอนเพิ่นตาย
นั่น50 51แล้วก็11
ครับ
50 51 11
จะให้ถามความรู้สึก ความมันนี่ของน้องฟิวเนาะน้องฟิวมัก ในใจน้องฟิวน้องฟิวมักตัวใด เป็นพิเศษใน ตัวเลขเนี่ย
มักจะได้ลูกหลาน
เอาความมักเอาความมักคือสิลูก
เอาที่เฮามักนี่นะ
ที่เฮามัก
มัก50กับ51นี่นะครับ
50กับ51
50
แต่ว่าเห็นสังเกตเห็นเนาะอันนี้เพราะว่าตอนนั้นอยู่ในปูทำพิธีอยู่ตอนปูมาน้องนั่งอยู่ตรงนี้แต่คือเฮา บ่สามารถที่สิหันกล้องมาได้เพราะว่ากล้องต้องจับไปที่หันน้อง แบบรู้สึกว่าน้อง มีอาการคือสิไปหุไปอ้วกนะแม่จ้าไปหากเนาะบอกง่ายๆบอกภาษาอีสานเนาะน้องแล่นไปหากคุณเด้
เด้ว่าหันบ่
ได้เลยอยากรู้ว่าน้องมีความรู้สึกจังได
เป็นอีหยังเป็นจังได
เป็นจังไดลูกหลานว่าหันคือได้หัก
ตอนผมว่าแตะเว้าเลข51เนาะ
เด้
ผมคิดในใจ อยู่ซื่อกะที่หัก
สิหักเลย
ครับ
น้องมีเส้นนี่นี่
แสดงว่า เลข51นี่ มันซุ่น
แสดงว่าตรงเนาะ
มันตรงมันซุ่น
งวดนั้น15นี่ล่ะขึ้นอยู่ฟ้ามือข้างนี่
อืม
เลข1อยู่นี่แล้วก็เลข5
ครับ
ผมก็บอกแม่ไปซื้อว่าซื้อให้มันได้100,000
พูดแล้ว
15
ได้อีหลีบ่ประเด็น
แม่ก็ซื้อ100,000ดีกว่า
120,000ครับ
120,000โอ้
แล้วก็พ่อมันถือบุญนะครับ
ตื่นขึ้นมันก็ป้าแม่ไปเอาเงินในตลาดไปเลย
โอ้ยอันนี้เป็นคุณแม่ของน้องบ่
น้องเขามีเส้นเด้
แม่นจ้าแม่น
น้องฟิวเป็นคนมีเซนส์นะครับ
คนมีเซนส์
42เหมือนแม่จ้ะ
ครับ
ที่2แล้วก็มา32
แล้วก็มา50
แล้วมา03 03ก่อน50แล้วก็มา15ครับ แล้วก็มา 58
หางวดแล้วก็มาพักที่3งวด
แล้วก็มา58งวด
แล้วมาได้หาแปดไม่นี่เรื่องไม่
นั้น
แต่ว่าเว้าเรื่องขอพุ่มเพิ่นน่ะขอ10งวด
ครับ
แต่ว่าไปบ่หอด10ได้หอดหา
ได้หอดหา
กัน
หากันทั่วค่าตัวเลขเนาะ
ใน งวดติดบ่ธรรมดาเลยครับ
ปูบุญมีกับยาผักที่นี่ซื้อเพิ่นน่ะ
ครับ
จ้า
โอ้บ่มันธรรมดา
ไปเข้าฝันตลอดล่ะเข้าฝัน
เพราะว่าตะกี้น้องเป็นสังกะรีปูผู้ที่เพิ่นนั่นมรณภาพไป
ครับ
ย่ามปูไปบิณฑบาตก็คือจะมาพายยามไปน้ำปู
ครับ
โอ้เพิ่นเลยมาให้แต่ว่าเพิ่นนั่นน้องฟิวนี่ฝันตอนนั้น ขึ้นก่อนนี่บ่
ครับ
ที่ว่าเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่หม่องที่จุด
เห็นอยู่หม่องนั้น
จุดเผาเพิ่น
ครับ แล้วก็ห้องบอกว่าแต่ฟิวอย่าลืมเด้อ11ว่าซั่นครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาจังๆเด้อ
บ่ได้กลับเลยดิ11นี่บ่ได้กลับเลยดิ
หมู่ 11
หมู่11บ้านเลขที่ไฟใหม่97หมู่
มักบ่มักก็ต้องซื้อ
บ่ได้กลับ
เพราะว่ามาเอาโชคจากน้องฟิวแล้วนะครับ คนดวงเฮงคนมีเส้นครับน้องฟิว
คนมี
น้องฟิวอายุจักปีแล้วครับขออนุญาต
18ครับ
นั่น
อ่า
18
บาทนี่พี่น้องเอ้ยแม่นหมดเด็กละบาทนี่
นี่ล่ะคนมีบุญคนอยู่กับปู
แม่นหมดดิเนี่ย18นี่ก็สุดดังเนี่ยหั่น
งาน
เลขมักเลขชอบในใจที่สุดน้องกาฟิวคือหยังก็ลูก
51กับ50เนี่ยครับ
51กับ50บอกแม่ซื้อไว้เท่าไหร่งวดนี่
ไปบอกแม่ซื้อไป
วันนี้เสียวเป็นล้านหรือเอาเป็นแสนนี่เด้อ
วาสนาตลอดลาน
เออวันเดียว
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เออเสียวเป็นล้านหรือเอาเป็นแสนจะได้กว่านี้เฮา
น้องคาฟิวบ่หรือกาฟิว
กาฟิว
น้องกาฟิว
กาฟิว
ก็ได้ย่างเข้ามาลงรถปั๊บนั่นนี่ผู้มันว่าซั่นนี่
เออ
น้องกับฟิวก็จำติดหูเลยน้องกับฟิวน้องฟิว
น้องฟิว
นี่นะครับเห็นหน้าเห็นตาแล้วโอ้จะได้เที่ยวมาตัวไกลไปแล้วก็สิได้มาตัวบัด มาหาน้องกับฟิว
แต่คืองวดหางวดนั้นใช่อยู่แล้วมัน
ตรงกับ
ก็เป็นตัวนั้นเนาะ
ตรงกับปูแปด
บอกมาเป๊ะเป๊ะตลอด
เลยเนาะ
อันเดียวกันเลยเว้ย
ได้ก็ออกหลังนั้นว่า
แบบนี้มันสิไปใช้เสียบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มันตัวน้อยหรือตัวใหญ่นี่เลขน้องกาฟิวเอาลูกถือให้แน่ลูก
จับให้ลูก
นั่น
นี่
เอาจับนิ่งๆเลยลูก
ยกขึ้นนิดนึงลูกเออโอเคจ้า
โอ้
ตัวน้อยอยู่
แสงไฟ
เอาแต่โอเค
อ่ะเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เอายกขึ้นเลย
นั่นดอกว่ามันออก7 เดือนมันได้โลกว่า
เอาพี่น้อง
อยากมีเส้น
ได้ดอกเนาะ
เอาตัวเลข
บุญมันเนาะ
คือกันแม่บ่เป็น
บุญ บุญ
ครับ
มันเป็นบุญเด้คนมันมาแต่กำเนิดบุญเด้มันบ่ธรรมดาเด้
พี่น้องที่ร่วมฟังอยู่ในนี่อยู่ในโทรศัพท์นี่เพิ่นฟังแล้วคนหัวลุก
เพิ่นไว้อยู่นี่ว่าจะเอา
จับไปนิ่งๆลูกนิ่งๆนิดนึงครับ
ตั้งแต่ว่าแต่น้อยๆแม่อะไรขามันเล่นว่าไปไปขอเลขน้ำหลวงตามาให้มาหอดมาเห็นเลขเก้าเจ็ดไปบอกแม่ออกซ้ำ
ครับพี่น้อง แคปไปเด้อ ครับ
นั่น
โอ้อันนี้มาแต่น้อยเลย
แม่435นี่ออกจนกิ้วเลยล่ะ35 45อยู่หั่นล่ะมันบอก
ลูกแม่นี่ลูกข้ามลูกคูณนี่นี่เนาะ
เรียกออกตัวเก่าก็บอกจุงซั่นล่ะติ
อยู่หั่นล่ะจนได้เอิ้นบอก43มา
โอ้ย
เลยตั้งชื่อ435เลยตัว
35 45
โชคดีโชคหมานเลยให้เฮาพี่น้อง
ถือว่าโชคดีเนาะที่เฮาก็ได้มาพ้อน้องกาฟิวเนาะ
106ผมก็คิดว่าเลขสิออก106กับผมซื้อ ผมมันได้ตัวซื้อๆผมบ่กล้าจับเลขตัวเก่ามาเล่น
ครับ
เลขตัวเก่าเนาะ
แม่นครับ106ในความฝันก็ฝันว่าเพิ่นก็ร้อยเขียนใส่กระดานไว้
ปวดพ่อกับฟันแม่น
เพิ่นเขียนได้สามตัวหน้าผมบ่เห็นแต่ผมเห็นสามตัวท้ายผมบ่กล้าลงทุนไง
แม่นเล่นพ่อนั่นบ่ได้
ครับครับโอ้นี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะ
บ่กล้าลงทุนได้แสน
พอแล้วลูก
เอาล่ะขอบใจหลายๆเด้อน้องกาฟิวก็ได้ครับ
จ้า
เอาขอบใจเด้อล่ะครับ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 
ครับ
ขอบคุณนะครับ
หลายๆครับ
น้ำกันหลายๆทุกคน
จ้าสาธุ
เอาสำหรับแนวทางน้องฟิวนะครับตัวเลข
น้องกาฟิว
ได้เลขฝันนั่นสิผมก็มาเปรียบเทียบให้นี่แหละแอดมินนี่แหละผมเบิ่งเปรียบเทียบให้ผมว่าผมจะเสียดาย
ก็ได้อยู่แต่ว่าหังบ่อยากหังบ่ได้ลง
ผมบ่ค่อยลงทุนมันไหนผมบ่เคย
ระหว่างวันนี้ต้องวดอันนี้ก็คือ5005แม่นบ่จ้า
ผมก็ว่าผมได้ขาคนนะ
นั่น
มันผมกับมันผมตีเลขผมค่อยเห็นผมว่าผมได้ขาคน
แต่ว่า
ผมก็เลยบอกแฟนผมไปตลาด
ฟังอีกตัวหนึงเลยเด้อตัวเดียวกันนี่ล่ะ
จ้า
มันฝันขึ้นเลขออกมันฝันว่ามันได้ไปเล่นเฮียนหลังนั้นพี่น้องเพิ่นที่สารคามเลยโทรไปถามมาเลขที่เพิ่น97
นั่นนั่นนั่น
มันจะได้เพิ่มตัวเลขอีกตัวนี่
มัน
เอามาเพิ่ม
ผมก็บ่อยากว่าไป
แม่
บ่หลายดอกบ่หลายจ้าบ่หลายมา
97ก็อายุปูตัวนั้น
แม่นแม่นบ่เป็นหยังดอกบ่หลายดอกจ้า
มรณภาพ97
97 ปี
น้องฝันยามใดก็คือฝันเห็นบ้านหลังใดก็ออกบ้านเลขที่
งานครับงาน
ครับ
ก็ฟังแต่ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเลขที่หลังนั่นโลด
ไปถามเพิ่น
เพิ่นถามเพิ่น
ยายต่อยแม่
70%
ลูกสาวแม่ยายรุ่นนั่นล่ะอันเพิ่นเป็นพี่สาวอาจารย์สมหวังนั่นล่ะ
ต่อ
บ้านเลขที่58แล้วว่า
แต่เพิ่นก็ขาย70%นี่ห้วย
เข้ามาผิด
ตรงกับบ้านเลขที่ไฟใหม่บ้านเฮาเลยเนาะ
เอาเลยฮอด11พร้อมนั่น
97 หมู่ 11
หมู่ 11
หมู่ 11ไหม
โอ้
ไฟใหม่
ไฟใหม่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
แต่เคียนนั่นคันเพิ่นให้เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิขึ้นทั้งน้ำมือ
เพิ่นสิอันนี้ขั้นโลด
โอ้มารูปเพิ่นแต่ว่าสิมาขึ้นอยู่มือเลขสิขึ้นอยู่มือ
มันสิ ไปไปเฮียนพุ่นไปเฮียนพุ่นจังสิขึ้นเองกลับบ้าน
แต่ว่าไม่อยู่นี่สิบ่ค่อยเห็น
แม่น
เพิ่นสิคันไปรูปปุ๊บเมียเฮียนมือสองมือเพิ่นสิขึ้น
ขอเบอร์โทรในเด้อคุณพ่อคุณแม่
ผมก็ติดตามอยู่เลยผมก็ติดตาม
อ๋อก็อยากขอเบอร์โทรไว้นำเพื่อ
นี่ผมก็ติดตาม
ก็พอได้โทรมาถามมันไกลกัน
ไกลไกลครับถึงบ่
ไกลเติบอยู่
แต่ว่าคันออกตรงๆก็สิมาอยู่
เมื่อใดเข้าไปเบิ่งกันไปซี่วินที่เด้อนะมันบ่ที่เราไปบวงสรวงอยู่คนนั้นไปเบิ่ง
โดนแล้ว
โอ้ไปอยู่บ่เคยไปอยู่ติ
ไป
ไปก่อน
เออนั่นล่ะก็อยู่นั่นล่ะอำเภอนั่นล่ะอยู่แถวนั้น
ที่
เอาบ่
อยู่วัดดงนาเพิ่น
นี่แหละมัน
แม่นครับ
ดงนาเพิ่นกับอำเภอพิบูลรักษ์กับอยู่อำเภอพิบูลรักษ์
ผ้านี่ผ้าไปนี่ล่ะ
โอ้ยบ่เปิดโตนะ
ผมไปผมเห็นมัดผมเห็น
เบิด
บ่เปิดโตให้นะ
ก็บ่ทักเนาะ
ช่วงนั้นน่ะก็ถือแสนถือแสนสองไม่ล่ะไป
ถือ120,000ขอเพิ่นเลยว่าคันถือแสนคันถือหลักแสนเนี่ยผมสิไป
ไปข้ามโฉนดได้ไหม
ไปบ้างเพิ่นบ้างไงเพิ่น พวกผมมากราบบ้างไงเพิ่นกราบบ้างไงเพิ่นแล้วใบไม้ไปรอบนั้นใบไม้ปลิวลงมา
150
150แท้ผมก็เห็น
ก็เลยได้หาใบ
ก็เลยได้หาใบว่า
ที่ผ่านก็ได้หาใบ
ครอบครัวนี่นะติดตามเว้ย
ดวงนี้
ได้ขอเบอร์
ยอดเลย
เอาเบอร์นั้นมาว่าโอ้ยอาจารย์สมหวังบ่นี่เอ้ามันคือหูจักกันเนาะ
เอาผมเห็นอาจารย์นี่แหละผมทักแล้วเลยอาจารย์สมหวังบ่ครับ
เบิ่งเบิดสุดช่องเลย
เอ้าแสดงว่ามุเจ้าอยู่บ้านใดนี่
ผมก็ไม่
บ่
ว่าแต่ว่าเพิ่งแข่งเบิ่ง YouTube
โอ้
แม่ผมเบิ่งแม่เวลาไปให้เวลาสิกันเข้ากินเขาผมก็เปิดเบิ่งว่ามีข่าวใหม่ๆบ่นะผมก็ติดตามตลอด
เรา เราเป็นรอบนางสวดเอาเลขไหม
พระสวดข้าวนี่
สิพาเพิ่นไปตลอดเลยเอารถคันนี้ไป
ผมก็ไป
ทะเบียนรถหา152
ผมเป็นนั่น
ก็อยู่ในนี่ในเลขน้อง
ผมเป็นอารักขาเพิ่น
อ่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อบาดนี้
เอ้ยตัวเลขมัน
ขอบคุณค่ะ
เรื่องฝันทะเบียนรถนั่นบ่ทันได้อยากบ่ให้ฝันดอกมันสิยาวโพดนะสิหลายโพดทะเบียนรถ
เดี๋ยวสิโทรมาถาม
ครับแนวทางตัวเลขท้ายคลิปนะครับผมนี่ครับเลขน้องฟิวก็แล้วกันมันตรงกันกับเลขที่ปูแปดศอกให้นะครับตามนี้นะครับ เด้อ50 51 11แล้วก็97นะครับน้องฟิวคนมีเซนเป็นโชคเป็นหมันของไทเฮานะครับ ได้พ่อหน้าพ่อตาครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่นะครับทั้งลูกสาวลูกไส้นะครับมีแต่ผู้โชคหมันถูกเลขอยู่ตลอดมีแต่คนมีเส้นนะครับ เอาเฮาก็ถือว่าโอกาสดีครับแม่พี่น้องเอาน้อยๆโตกระล่องเบิ่งเด้อครับเด้อคนละนิดคนละน้อยครับเป็นโชคเป็นหมันนะครับ
ตัวเดียวก็พูด
มันก็สิได้มาถามหาดอกจิ
ครับ
มันได้อยู่ดอกเขาแล้วล่ะ
ตามนี้เด้อครับเด้อแนวทางตัวเลขสำหรับในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าอีกนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีค่ะ